สวัสดีครับ หลายคนถามยานะครับ ว่าเขาใส่ยาตัวใดแน่นะครับ ครับตัวนี้โปวโดนะครับโปวโดตัวนี้มันจะ ฆ่าพวกตระกูลเพียนะครับ ดีนะครับตัวนี้ ซองละยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยแหละครับตระกูลเพียนะครับ เซเว่นนะครับ ตัวนี้ขาแมงเต่าทองนะครับผม ทุ่งเศรษฐีนะครับ จะบำรุงใบครับบำรุงรากนะครับ ดีเลยนะครับ เป็นของถูกแต่ว่าดี อาบาเมกตินนะครับ ฆ่าได้ทั้งเพีย ทั้ง แมงเต่าทองนะครับ แล้วก็หนอนม้วนใบเก่งนะครับ ตีใหญ่นะครับ จะเป็นป้องกันไวรัสนะครับ บูโน่นะครับสองตัวนี้ครับ กำจัดเชื้อราป้องกันไวรัสนะครับ โอเคนะครับ หลายคนที่ถามนะครับ นะครับ การฉีดยาไปเลยซ้ำนี่ก็ตายไหนเดียวไปเลย นี่ครับเราประหยัดยานะครับ ต้นแรกๆบ่ต้องฉีดแห้งครับซ้ำนี่ก็ตายนะครับ ครับฉีดแมงเต่าทอง เพี้ยแล้วก็กันหนอนนะครับ ในช่วงนี้คือต้นมันมีแล้วครับ ผม มันไข่แล้วแต่ว่าเราจะบ่ทันเห็น เบิ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาต้นนี้เบิ่งนี่หลายๆนี่ ผ่านไปบ่เกิน นาทีนะครับ รับรองว่า ตายนะครับ ไปครับ เวลาฉีดยาเนี่ยเราฉีดให้ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ จะเฮ็ดให้ต้นพืชเรา บ่โทรมบ่ตายนะครับ ถ้าฉีดช่วงแดดเผานี่ยามันออกฤทธิ์นำแล้วก็โดนกับแดดนำ จะเฮ็ดให้ต้นพืชเราเสียหายนะครับ ไปเลยครับบ่มีปัญหา นี่คือมันเหลืองแช่น้ำเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นมาเองมันนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ต้นตาย
ไปเลย บ่เป็นหยัง นี่ครับการฉีดยาก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับไปถ่ายแมงเต่าทองให้เบิ่ง ว่ามันจะตายยังครับ ฉีดแค่สุดคลอง เอาแค่สุดสุดคลองนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะย่างกลับไปให้เบิ่งนะครับ หม่องเริ่มต้นว่ามันตายบ่ เราถ่ายมาก็ได้ หนึ่งนาทีครึ่ง บ่ต้องฉีดก็ได้ครับต้นไม้บ่ต้อง ครับแค่สุดแถวนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเบิ่งให้ครับว่าหม่องฉีดมาที่แรกมันจะส่ำใด นี่เนาะครับหลายคนสงสัยว่า ใส่ขี้ไก่หลายๆมันสิตายบ่ นี่ครับเบิ่งหม่องขี้ไก่หลายครับใบเขียวเซยมันมักขี้ไก่นะครับ เบิ่งแล้วก็เอาไปจำนำครับไขข้อสงสัยไป มันบ่ได้เฮ็ดยากคือคิดดอกครับฟักทองตั้งแต่มื้อปลูกผมเพิ่งมาครับนี่ ครับเบิ่งขี้ไก่ผมเขียวเหงาๆเลย โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิกลับไป ถ่ายหม่อง ที่มัน สีดเริ่มแรกให้เบิ่งนะครับขณะกันย่างกลับลงกันรถ สีดข้องหนึ่งสุดกลับไปข้องสองมันสิ โอ้ข้องแรกมาแล้วกลับไปข้องสองมันก็ตายบ่ ครับการฉีดที่ประหยัดยานะครับ ไปเลยครับไปเลยเทีเดียวพอ เบิ่งกันครับกดทีเดียวละแจ๊ดแจ๊ดไปแจ๊ดแจ๊ดไป ถ้าเป็นผมฉีดเองนะครับ พื้นที่สามไร่นี่ผมฉีดถังเดียวนะครับ ฉีดเบาๆแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดไป นี่ครับหม่องมีขี้ไก่แห้งมีขี้ไก่แห้งงามแต่มันแห้งเห็นบ่ใบทออย่างนี้ ครับ เบิ่งขอแต่มีต้นไว้นะครับได้เปรียบเลยครับคุ้มผ้าไว้ปลูกก้อนหมู่นี่ เวลามันจะได้เปรียบเลยขอแค่มีต้นไว้ ห่างกันหามือหรือสามมือก็เป็นผลนะครับ นี่เนาะครับ ต้นแรกครับ ตายขอหลอแล้วครับ
อยู่เว้ย ข้าวเดียวตาย
ตายครับ
ช่วง
<laughs>
ตายก่อน
นี่ฉีดแล้วว่าข้าวเดียวตายแล้ว สวยแห้งแล้ว มันถือยาแล้วครับแล้วมันก็ตายตัว นี่ครับบินบ่เป็นแล้วครับบ่มีไปไปบ่ได้ตกขอรอลงเลย มันง่ายๆนะครับ ไปบ่เป็นแล้วครับ มันบ่ได้ แก้ยากปานนั้นนะครับแมงเต่าทอง ไผเจอปัญหานี่ครับเบิ่งคลิปนี้เด้อครับเด้อ นี่คือแมงเต่าทองเจาะใบนะครับ บ่ต้องซีเรียสนะครับแค่เซฟวินหรือว่า อะบาเมกตินกะตายนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแนวนี้นะครับที่พากันตกใจบ่ต้องซีเรียสนะครับผม แค่ระยะเริ่มต้นมัน บ่ได้เป็นผลกระทบของฟักทองเฮาเนาะครับเนาะ กะสองตัวยานี่แหละครับที่ผมบอกนะครับเซฟวินกับอะบาเมกตินหรือโปรหกร้อยใส่ตัวใดก็ได้ครับสามตัวนี้ก็ได้ หรือแค่เซฟวินตัวเดียวก็ได้นะครับผู้บ่มีทุนทุนไอ้แค่ห่อละหกสิบเจ็ดสิบบาทครับ โอเคเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ